สบายดีค่ะทุกคน ไออุ่นสบายดี ไอรินล่ะ ไอริน ไอรินอยู่ไหนเนาะ ไอรินมาสบายดีแล้ว โอ๊ยมาหาแม่แล้วบ่เห็นไอรินวะ สบายดี สบายดี สบายดีนะ สบายดีวันออกพรรษา
มันออกพรรษาพ่อนะ
สบายดีวันออกพรรษานะ
อะไรนี่มันออกพรรษา พ่อนั้น
โอ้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  แป๊บแป๊บนะคะทุกคน
แป๊บๆนะคะ ทุกคน
แป๊บแป๊บก็น้องไออุ่น4 เดือนแล้วใช่ไหม
แป๊บแป๊บพ่อก็ไปทำงานแล้ว
พ่อไปทำงานแล้ว ไออุ่นก็4 เดือนแล้วนี่มัดผมจุกได้แล้วด้วย ใช่ไหมไอริน ไอรินใส่ชุดอะไรเนี่ย ไอรินใส่ชุดอะไรเนาะ ใส่ชุดอะไรเนี่ย
ใส่ชุดว่ายน้ำ
ใส่ชุดว่ายน้ำ <laughs> ออกพรรษาแล้วเนาะ ก็ <laughs> แดดแห้งขนาดเลยอ่ะแสบตา ก็มองออกแดดแล้วก็แสบตา อันนี้แสบตาบอ
แสบ
โอ้ แสบ แดดแห้งบนหนาวเลยฮ้อน แต่ว่าปีกายนี้ ช่วงนี้ก็ มันเริ่มลมหนาวเลยเนาะ แต่ปีนี้คือบนหนาวไง เนาะไออุ่นเนาะ ไออุ่นไออุ่นเอ้ย จ๊ะเอ
มีตุ๊กตา
โอ้มีตุ๊กตาด้วย มีตุ๊กตาด้วยจ้าไออุ่นมองอะไร ไออุ่นเบิ้งอย่างลูกฮะ เบิ้งอย่างเนาะเอ้ยเอ้ยเอ้ย หอมปะ เอ้าไออุ่น ไออุ่น
ตื่นขึ้นมาตอนเช้าเถอะ แม่ไปเดินตรงนู้นนะ
ไปดูตรงไหนคะ
ไปเดินตรงนู้น
ไปไปแต่มันแดดร้อนนะร้อนมากเลย ร้อนอบอ้าว ร้อนอบอ้าวเลย รถไอศครีมรถกระแลมก็คือบ่มาขายเนาะไอรินเนาะ รถกระแลมก็บ่มาขายเลยไอรินอยากกินกระแลมเด้
แม่นึกว่าด่ากินไอติม
เอออยากกินไอติมอยากกินกระแลมเด้นะไออุ่นเนาะ ไออุ่นก็อยากบ่ไออุ่นกินบ่ไออุ่นก็ได้ ฮะ อุ่นกินบ่
แม่ หนูมีไอติมกล่อง
เออเบิ่งไออุ่นผมเปียกหมดเลย ฮ้อน
มี 2 4 5
เออ
1
ไออุ่นผมเปียกหมดแล้วฮ้อน
2 3 4
ฮ้อนมากๆเลย
6 7แม่มันเหมือนมิกกี้เมาส์เลย
ไหนใช่ไหมเหมือนไหม เหมือนไหมลูก
เหมือน
เหมือนเลยเนาะ ร้อนมาก
ติดกระเป๋าหลักไปโรงเรียน
โอ้เหรอ เอาร้องเพลงสิ
ติดกระเป๋าหลักไปโรงเรียน
อะไรอีก อู้ ลมมาแล้ว ลมมาแล้ว ลมมา ลมมา เย็นเย็นหน่อย ลมมาเย็นเย็นหน่อย เย็นมา ให้อุ่นกับไอรินเย็นเย็นหน่อย ได้ไหม ให้อุ่นกับไอรินเย็นเย็นหน่อย
ขับไอรินหน่อยสิ
ก็เดินอยู่นี่ไงคะ เดินอยู่ อย่าเข้าไปลูก เดี๋ยวล้ม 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 ทำอะไรนะฮะ
นั่งเฉย
นั่งเฉยๆ เอา แอดชิวเลยบะนี่
แม่นะ แม่มาใกล้ๆ หน่อยสิ
อ่ะ เห็นหนูไหมคะ
แม่มาใกล้ๆ หน่อย
เฮ้ย กดไม่ได้ โอ้ กดไม่ได้ โทรศัพท์ค้างแล้ว